สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Facebook วันนี้จะพามาดู เวทีชุดใหญ่ครับ เป็นเวที ปรีชามิวสิก ไอ้เจ้าของอยู่ไหนเจ้าของ เป็นเวทีของปรีชานะครับ อาจารย์ปรีชาไม่อยู่ ตู้กี่ใบวันนี้ เน่าเลย เน่า เดี๋ยวว่ามาดูตู้เบส โอ้ เบสข้างละ8วันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอ้ 12 7 8 9 10 11 12 12ใบครับ กลางเท่าไหร่ นี่ครับกลาง โครงมิเนียม โครงทัดมิเนียม ยังไม่เอาขึ้นครับตอนนี้ <laughs> ไฟเทค คืนนี้น่าจะเป็นวง มโหฬารแบนด์หรือเปล่า โอ้ จัดใจพี่น้องงานวัด อาจารย์ปรีชายังไม่มานะแกน่าจะมาเย็นด้วย พามาชมบรรยากาศงานวัด อยู่ที่วัดบ้านกลงครับ บรรยากาศก็มีแค่นี้ครับ กำลังต่อสายหรือว่า อาจารย์ปรีชาไปไหนไม่รู้ อยู่แต่ลูกน้อง <laughs> ปรีชา กลางอะไรกลาง 1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ 8ข้างละ8ข้างละ8โครมิเนียมทั้งหมดเลยนี่ วงของมโหฬารแบนครับ เวทีใหญ่มากเลย โอ้ยยังไม่ครับ <laughs> ไหนพี่ชาไปไหน
ยังไม่มาครับ
ยังไม่มายังมาเย็นๆบ่
ใช่รอเปิดอย่างเดียว
โอ้ โห
รอเปิดอย่างเดียวพี่
เอาระเบิดอย่างเดียว พี่ชอบมาเย็นเนาะ
ร้อนด้วย
ร้อนด้วยเดี๋ยวทีมงานเขาก็มาเนาะ วงอะไรอันคืนนี้โมลานเบน คืนนี้วงอะไร
โมลาน
โมลานเนาะ อ๋อบ่าวปลึด ทีมงานโมโหลานแบน ทีมงานบ่าวปลึดนั่นแหละครับ กันตรึมก็มีครับ คืนนี้จะเป็นกันตรึม มโหฬารแบนครับ สุรินทร์ หัวหน้า โอ้ ไฟพานี่เท่ดีมาก เนี่ย แพงนะตัวนี้ตัวใหม่ แล้วมันจะเป็นสีขาวอีกตัวหนึ่ง นี่ อันนี้ก็ตัวใหม่200 วัตต์200 วัตต์ทั้งหมดเลยครับ เอ้ยเป็นไฟนี่อันนี้เนี่ยโอ้สปอตไลท์แบบ สว่างมากอ่ะ คือทีมชุดนี้ก็ยังไม่เคยเพิ่งได้เคยเห็นนี่แหละใหญ่มากครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย